วันนี้ทางรายการได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมมากราบขอพอรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงตําบลบางช้างอําเภอสามพรานจังหวัดนคปรปฐมค่ะวัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นวัดมหายานวัดแรกและวัดเดียวในจังหวัดนคปรปฐมเราจะพาคุณผู้ชมไปกราบขอพอรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดธรรมปัญญารามกันนะคะพระย,ยูลายภัยสัตว์คุรุปุทธเจ้าหรือพระเงินใหญ่ที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ณขณะนี้เป็นพระประธานหลอดด้วยเนื้อเงินองค์แรกและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยปั คัสมาธิภาวนาพระบรรยายองค์นี้ท่านมีความสวยงามและมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยทีเดียวค่ะและอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณผู้ชมได้มายังวัดแห่งนี้อ้อมากราบมาไหว้ขอพอรนั่นก็คือองค์พระอวโลกิตเตศวนกวนอิมพระแม่กวนอิมปางเสวยสุขซึ่งองค์พระพักมีความเมตตาเปี่ยมล้นไปด้วยบารมีสวยงามยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในเมืองไทยมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนค่ะ ญาติโย,ยมท่านผู้ชมทุกท่านนี่นะฮะก็ขอเชิญทุกๆท,ท่านแวะมากราบหลวงพ่อ,อยูไรที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นพระเงินองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะแล้วก็เป็นมรดกธรรมแห่งลุ่มแม่น้ําท่าจีนแม่น้ําสายมังกรญาติโย,ยมที่ได้มาไหว้แล้วมาสวดมนต์เสริมดวงชะตาท่านจะประสบพบเจอกับความรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเชิญเจริญพรทุกท่านได้เข้ามาขอพรอ,องค์หลวงพ่อเพื่อที่เป็นบาร,รมีให้กับตัวเองจะได้เจริญรุ่งเรือง 更。<noise> ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงจะได้เป็นโรคร้ายหากแม่นเจ็บป่วยก็ขอให้เจอเจอทางรักษาด้วยบาร,รมีธรรมขององค์พระยุไลภัยสัจทยกรุพุทธเจ้าขอเชิญท่านได้มาอธิษฐานฝากดวงชะตากับท่านแล้วก็มาร่วมกันสวดมนต์เพื่อที่จะได้เสริมบาร,รมีนี้ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปข้างวัดธรรมปัญญารามบางมง่วงได้เปิดให้สักการะบูชาพระโพธิสัตว์ควนอิมปางเสวยสุขอิริยาบถนอนสวยที่สุดในเมืองไทยใหญ่ ที่สุดในโลกมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนขอเชิญมาไหว้ขอพรขอโชคลาภองค์พระยุไลยภัยสัตว์กุรุพุทธเจ้าพระอวโลกิเตศวนกุนอินได้มาร่วมฝากชื่อฝากดวงชะตาเสริมบารมีให้พระแม่คุ้มครองกันที่วัดธรรมปัญญารามบางง่วงอำเภอสมพานจังหวัดนครปฐมด้วยกันนะคะ วัดธรรมบัรญารามบางม่วงอําเภอสัมพรานจังหวัดนครปฐมขอเชิญร่วมสนับสนุนโครงการบรรพชาสมัเนรประจําปี2567อบรมภาคฤดูร้อนระหว่างวันที่1ถึงวันที่17เมษายน2567บรรพชาเป็นสมเนรเพื่อศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาประจําปีการศึกษา2567สมัครฟรีบวชฟรีเรียนฟรีมีทุนส่งถึงระดับปริญญาสอบถามรายละเอียดได้ที่วัดธรรมปัรญารามบางม่วงอำเภอสัมปรานจังหวัด ข้อมาถมค่ะ